เตรียมตัวแก้บนกันไว้เลยเหล่าอากาเซ่ทั้งหลาย ใครที่บนเจ้าขอศาลเป็นจัดที่ราชมังคลา เป็นหนึ่งในสถานที่อีเวนต์คอนเสิร์ตที่ GOT เซเว่น จะกลับมารวมตัว เล่นคอนเสิร์ตในระดับ Worldwide International Standard เพราะงานนี้กลับมาแน่หลังจากที่จัด meeting ออนไลน์ไลฟ์สด GOT เซเว่น ครบ เจ็ด คนสร้างปรากฏการณ์ยอดทวิตเตอร์พุ่งอันดับหนึ่งของโลก ปรากฏการณ์ยอดทวิตเตอร์หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า มันคือข้อมูลที่ยืนยันเลยว่า ถ้าจัดคอนเสิร์ต GOT เซเว่น เมื่อไหร่บัตรจะโซเอาทันทีภายในหนึ่งนาที และดีไม่ดีต้องเพิ่มรอบด้วยนะ และโตโผใหญ่จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจาก Warner Music ที่มีศิลปินดังอย่าง Ed Sheeran Bruno Mars และ Coldplay ที่เคยไป X กับ บี ที เอส นอกจากนี้ทาง Warner Music ยังทำงานกับค่ายเพลงเล็กๆ ในเกาหลีใต้ รวมถึงค่ายของ Jay Park ที่ เจ บี เข้าไปร่วมงานด้วย ดังนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะดึงค่ายต่างๆ มา collab ร่วมกัน เกิดเป็นข้อสัญญาการจัดคอนเสิร์ต